เปอร์-ยิหวา เข้าร้านอาหารเจอป้ายแปะเต็มร้าน เปอร์ สุวิกรม นักแสดงและพิธีกรชื่อดังชาวไทย หวานใจของนางเอกสาว ยิหวา ปรียาการ ได้รับประทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่ง ซึ่งพอไปนั่งทานก็ได้สังเกตว่าทางร้านจะติดป้ายกฎข้อห้าม และขอความร่วมมือกับลูกค้า งานนี้ทำเอาเจ้าตัวถึงกับกินไปเกร็งไปทันทีโดยเปอร์ สุวิกรมได้มีการโพสต์ผ่านทางอินสตาแกรมพร้อมระบุแคปชั่นว่า ชิมไปอ่านไป นั่งทานแบบระมัดระวัง ขณะที่ทางด้านแฟนสาวยิหวาได้มาคอมเมนต์ด้วยว่า แล้วคนทางร้านก็นั่งทานกันแบบเรียบร้อย สำหรับป้ายที่ทางร้านแปะแจ้งลูกค้ามีดังนี้ ห้ามถามทุกเรื่อง เพราะมันเหนื่อยเวลาทำงาน ต้องคอยมาตอบคำถามของท่าน งานมันเยอะ งานมันยุ่ง ขอบคุณมากที่เป็นห่วงสุขภาพเจ้าของร้าน เจ้าของรู้ตัวดี ถ้าเหนื่อยจะพักเอง ขอบคุณมากๆค่ะ เกี๊ยวทอดกรุณาจ่ายเงินก่อนหยิบไปทาน เครื่องปรุงห้ามเอาออกจากเครื่องพวงเด็ดขาดนะคะ เพราะมันยุ่งมากๆ หากเอาออกแล้วขอความกรุณาเก็บไว้ที่เดิมด้วยค่ะ ไม่มีการแซงคิวให้ใคร ทางร้านจะทำไปตามคิวค่ะ